กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆนะคะ
นะฮะสวัสดีทุกท่านนะคร
สวัสดีคัรับ
บผม สมปองคนเดิมครับผมยูนิฟอร์มเปลี่ยนไปแต่หัวใจยังเหมือนเดิมวันเด็กครับผมกลับมาเป็นเด็กที่จิตใจใสบริสุทธิ์อีกครั้งเด็กเขาจะไม่ค่อยคิดเล็กคิดน้อยคิดนั่นคิดนี่คิดซับคิดซ้อน
ครับ ครับ ครับ
นะครับก็จะ ชอบเครื่องบินก็บอกเครื่องบิน
อือฮึ
ชอบรถถังก็บอกชอบรถถัง
ครับ
พาไปดูหน่อยพาไปอะไรหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะพ่อแม่ต้องพาไปดู
ครับ
พาไปดูพาไปชมอะไรเงี้ยก็เกิดแรงบันดาลใจนะเมืองไทยเรามีโอ้โหคนที่ผลิตรถถังขาย
ครับ
เขาไปดูเครื่องบินก็อาจจะผลิตรถเครื่องบินเครื่องบินขายก็ได้
ครับ
นะพาเขาไปดูลูกชิ้นก็ทำลูกชิ้นขาย
อือฮึ
นะมันไม่แน่ก็เป็นเศรษฐีได้หมดนั่นแหละ
ครับ
นะครับวันนี้มาที่ เอ็ม สามสิบเก้า เมเจอร์รัชโยธินแห่งนี้
ว้าว
ว้าวมีอะไรว้าวแน่นอนครับ
แน่นอน แน่นอน
ขอนแก่นออฟฟิศเราแม่ปองฮักไหจะเป็นดินแดนที่ปั้นนักร้อง
ครับ
แดนเซอร์นักขายออนไลน์มือฉมังของประเทศ
และ
และดาราด้วย
โอ้โห ดาราหนัง
ตอนแรกว่าจะไปขอคนนั้นคนนี้เขาแสดงสักตัวประกอบก็ยังดี
อือฮึ อือฮึ
บทรองก็ยังได้
ครับ สุดท้ายแล้ว
คือตอนนี้ครับพี่น้องครับผม
<laughs>
ขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงครับ มีโอกาสจะเป็นพระเอกเองด้วย
พระเอกเองและเป็นเจ้าของ
เป็นผู้อำนวยการสร้าง
โอ้โห
เฮ้ยเกรงใจพี่นกหน่อยพูดอะไรเนี่ย
เหรอฮะ
เดี๋ยวคุณคุณเออท่านจะว่าเอาเรียกพี่นกก็พอ
<laughs> ครับผมครับ
พี่นกเอ็ม สามสิบเก้าใครก็รู้จัก
ใช่แล้วฮะ
เอ่ยชื่อนี้ไปเป็นผู้ทรงอิทธิพล
ทุยสุดเลย
ผู้ทรงนะไม่ได้ผู้มีนะมีอิทธิพลกับทรงอิทธิพลไม่เหมือนกัน
ถูกต้องครับ
ทรงอิทธิพลคือมีมีความน่ารักมีอ่าพระคุณมีพระเดชไม่ไม่ไม่ค่อยใช้พระเดชหรอกมีพระคุณ
ครับ ครับ มีแต่พระคุณนะฮะ แต่วันนั้นคือเหตุการณ์วันนั้นคือเป็นยังไงฮะ
ฉะนั้นวันวันนั้นเนี่ย ก็กำลังคุยกับคนทางซ้ายอยู่
ครับ
ก็พี่พี่พี่อีทแหละเอาตรงๆเลยพี่อีทแกก็อารมณ์ขำแหละ
อ่าพิธีกรเขาเจ้าของอ่าฮะ
ไม่ได้ว่าอะไรพี่อีทนะก็จะเป็นอารมณ์พี่จะกระซิบมันจะมีคุณยายแก่ๆซึ่งเป็นลูกน้องแกเป็นผู้ชายแสดงคุณยายให้รูปหลังให้อะไรเงี้ย
อืมอืม อืม
กึ่งกึ่งการแสดงกึ่งนัวเนียนิดหน่อย
คือตั้งใจจะแกล้ง จะแบบเล่นหยอกล้อกัน
ครับหยอกมาหาศึกใหม่อะไรเงี้ย
ก็เลย
เราก็ยังห้ามคอยเล่นตบหัวแต่ตบมือเรานะเขาเลื่อยอะไรเงี้ยช็อตนั้นกำลังคุยอยู่แล้วเขาก็น่าจะสะกิดกันแหละ
อ่าฮะ อ่าฮะ อยู่ ก็โดดฟึบมาเลย
แล้วน้องคนนั้นก็มานั่งตักเลย
อ่าฮะ
ทีนี้พอนั่งเนี่ย <laughs> มันมีอยู่สองอย่าง
อือฮะ
ลองไปสองส่วนเหมือนพระอาจารย์ณพันธ์พศสี่คือหนึ่งผลักออก
ครับ กับ
หรือถีบออกซึ่งก็จะน่าจะดูไม่เหมาะ
<laughs> ครับ
กับเราไม่ได้คิดอะไรฮะเพราะว่ามัน
อ่าฮะ
อดีตเด็กสิบขวบที่ฟังเราบรรยายธรรมกับคุณยายคุณยายเปิดให้ฟังเนี่ย
เคยฟังเราเทศ ครับ ครับ
เราก็ยังพูดในในในตอนอัดนะจริงๆเราไลฟ์ตลอดนะ
ครับ อือฮึ
ว่าจะจะให้เราคิดอะไรกับเด็กสิบขวบที่เคยฟังเราถึงตอนนี้ก็จะยี่สิบห้าก็เถอะ
ไม่ได้ ครับ
สองอีกสองคนเนี่ยคนหนึ่งก็โอ้โหแมนมาเลยนะแต่ไม่ได้ว่าว่าใครจะเป็นอะไรอีกคนหนึ่งก็เป็นเหมือนคนดื้อๆ
ครับ ครับ
คือผมอาจจะไม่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 ค่อยชอบคนดื้อแต่ไม่ได้ว่าที่ใครจะดื้อนะดื้อได้
ครับ ครับ
แต่ว่าฉะนั้นเราก็ไม่ได้มีเราก็คิดว่าเรา
ซึ่งระยะเวลาที่น้องนั่งก็แค่แป๊บเดียว ไม่ได้นานอะไรเลย
ไม่น่าจะไม่น่าจะเกินห้าวิครับ
ครับ นั่นแหละฮะก็
ไม่น่าจะเกินห้าวิฉะนั้นก็แต่ว่า
ครับ
ก็ไม่ถือว่าเป็นการแก้ตัวแก้ไขอะไรถ้าผิดพลาดพลั้งไปก็ขอโทษจริงๆที่ถ้ามันจะดูไม่เหมาะ
ก็เราแก้ แก้ไขครับ ครับ
สามสิบปีช่วยได้เยอะครับสามสิบปีที่เรายับยั้งชั่งใจที่เราจริงๆไม่ได้แตะเนื้อต้องตัวน้องเขาเลยช็อตที่นั่งก็น่าจะเป็นมุกของพี่เขาสังเกตแต่ว่าไม่ได้ว่าอะไรนะครับก็อยากจะให้เข้าใจแต่ภาพมันออกไปเพราะมันเป็นภาพนิ่งๆคนนึกว่าเราโอ้โหชอบทางนี้อะไรเงี้ยก็
ครับ เป็นน่าจะ ก็มีภาพเดียวเลยไม่ได้มี ใช่ครับจริงๆก็
ถ้าเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีก็ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่ผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆด้วยนะครับวันนี้วันเด็กด้วยก็จริงๆไพวันเคยแซวว่าเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดอะไรเงี้ยนะฮะก็หรือว่าเมตตามากไปจะแพ้ภัยผ่านผมก็ฟังน้องนะแต่ก็ปฏิบัติตามได้บ้างได้บ้างต่อไปผมคงจะต้องปฏิบัติตามให้ให้เคร่งครัดให้ชัดเจนนะฮะบางคนก็แซวทนายเก่งเปลี่ยนที่ปรึกษาเถอะโอ้ย
ขอ ครับ ครับ อ่าจริงจริงครับ ครับ ครับ
น้องน่ารักครับน้องถึงขั้น ไม่รับงานทนายแล้ว <laughs> ไม่รับงานว่าความแล้วนะครับเพื่อมาตรงนี้โดยเฉพาะ
ครับ ครับ
สรุปก็คือขอโทษขออภัยถ้ามีความขุ่นข้องหมองใจ
ครับ
กับลูกเพจแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามใกล้จะสามล้านสี่แล้วนะ
ใช่ ครับ
ขอให้ติดตามกันต่อไปรับรองจะไม่ทำให้ผิดหวังแล้วก็
ครับ
ผิดพลาดซ้ำซากอย่างแน่นอนต่อไปมีแต่เวที่สนุกมีความสุขยังให้ธรรมะ
ครับครับ ให้ธรรมะให้ความสุข
ได้
กับทุกๆคนได้ให้ความสุขให้ให้แนวทางแนวทางการให้มีความสุขกับทุกๆคนตามแนวทางของท่านสมปองอาจารย์สมปอง
นะ ครับ บอกเลยแล้วกันนะฮะเราจะมีแม่ปองเอนเตอร์เทนเมนต์นะฮะ
นี่นะครับ
ผลิตหนังปีละสามเรื่อง
ครับ
นี่คือที่ตั้งใจนะฮะเพราะว่าหนังเนี่ยเขียนบทหนึ่งเดือน
ครับ ครับ
มือโปรเลยนะฮะเอ็มสามสิบเก้าเนี่ยมีมือโปรแล้วก็ถ่ายทำสองเดือน
ถ่ายทำอีก สองเดือนโดยประมาณ
รวมตัดต่ออะไรต่างๆก็ตีว่าสี่เดือน
สี่เดือน
ก็สามารถที่จะฉายได้
ครับก็จะให้โอกาส
หนังก็จะอยู่ใน เมเจอร์เนี่ยประมาณสักสามสัปดาห์นะก็แสดงว่าอยู่ในสี่เดือนเนี่ยก็น่าจะได้ทั้งเรื่อง
ครับ ครับ
พอเรื่องที่สองเราอาจจะชำนาญมากขึ้น
ใช่ครับ
นะเรื่องแรกพล็อตเรื่องก็จะเป็นชีวิตของแม่ปองเองซึ่งโอ้โหมันมันมันมีทั้งบู๊ดราม่า
อือฮึ
มีทั้งสู้ชีวิต
ครับ
นะครับชื่อผมเคาะไปเลยในขณะที่คุยพี่นกเนี่ยปึ้งภาพมันขึ้นมาเลย
มาแล้วอืม
สองก็ชื่อหนังขึ้นมาเลยฮะ
ครับ
สู่เด้อ
สู้เด้อ
ก็จะให้กำลังใจกับทุกคนนะครับที่เกิดมาเหมือนผมเนี่ย
ครับ ครับ
เอาแค่ฉากไฟไหม้บ้านเนี่ยผมผมผมบีบตายเลยนะ
นี่เป็นยังไงครับ บีบไต
เอาให้ร้องไห้ตั้งแต่แรกนะ
ร้องไห้เลย
ถ้าร้องไห้ต่ำกว่าครึ่งโรง ถือว่าคุณจิตใจเข้มแข็งมากโอ้ยมันอย่าอย่าเสี่ยงเลยอย่าเสี่ยงเรื่องคืนเงิน
ถือว่า คืนเงิน <laughs> จิตใจเข้มแข็ง
อย่าเอาได้ได้มาแล้วเรื่อง
เราไม่เห็นแววตาเขา
ได้มาแล้วเรื่องอะไรจะคืน คือผมบีบตายเลยเพราะว่านั่งดูหนังผมรู้แล้วว่าช็อตเนี้ยมันควรเล่นให้มันคนบีบให้ตาย
ครับ อือฮึ อ่า
หนวดเนี่ยคุณจะเห็นวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะ
วันสุดท้ายแล้วอันนี้ใช้อะไรถึงได้หนวดเยอะขนาดนี้ครับ
hair serum
แม่ปองแห่เสือดำ
<laughs> พอ hair serum
ครับ
ผมจะโกนหนวดก็ไม่ได้ผมเป็นคนที่โกนหนวดทุกวัน
ครับ
เอางี้อยากให้โกนวันนี้วันเด็ก
อ่า
หรือจะให้โกนสิ้นเดือนนี้
ตามใจเด็กตามใจเด็กหรือเปล่า
ลองดูว่าถ้าแม่ปองแบบเคราประมาณนี้ประมาณเนี้ย
นี่นี่นี่แน่
แล้วแต่งเคราซะหน่อย
นี่แน
เอาอะไรนะไอไออะไรนะ
่
อะไรตัดผมก็เรียกอะไรนะ
อ่า
แบตเตอเลี่ยนแบตเตอเลี่ยน
แบตเตอรี่ตัดผมแบบมาแต่งสวยๆนะ
อ่าสวยๆเอาแบบไหน
นะฮะ
อ่า
ขึ้นอยู่กับเรา เอฟซี นะเรา
นี่มันก็มีความเข้มอยู่นะ
เรามีทุกวันนี้ได้เพราะ เอฟ ซี ต้องให้ เอฟ ซี ลองมาคอมเมนต์ดูว่าอยากจะให้ทางอาจารย์นะครับทางท่านอาจารย์เนี่ย เปลี่ยนลุคแบบหล่อๆเข้มๆแล้วเขาสวยๆ
เปลี่ยนลุกยังมีคนทัก
แล้ว
เปลี่ยนรักยังมีคนทุกข์
นี่
เปลี่ยนแล้วจะเปลี่ยนสุขถ้ารุกขึ้นมามีความรัก
ครับ โอ้โห
ฉะนั้นรักแม่ปองเมตตาแม่ปองนะครับแล้ว
ครับผม
สิบเปอร์เซ็นต์ จากกำไรจากทุกยอดขาย
ครับ
จะกลับไปสู่สังคมไม่แน่อาจจะกลับไปสู่ท่านนี่แหละ
อ่าแล้วสำหรับวันนี้
ผมจะเอาใครก่อนถ้าไม่เอาลูกเพจผมก่อน
ถูกต้องครับ
คนจะช่วยผมมาตลอด
วันนี้วันเด็กครับอาจารย์ครับวันนี้วันเด็กเรามีกิจกรรมเรามีโปรโมชั่นเรามีเขาเรียกว่า
ครับปั๊ม ยังไงเหรอครับ ยังไงครับ
เพื่อเด็กเด็กๆเราจะเขาเรียกว่านำรายได้จากการไลฟ์ขายสินค้าในวันนี้
เย็นนี้นะ
เย็นนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ซื้อเครื่องตรวจโควิด
ครับ เอทีเคเพราะโรงเรียนต้องมีเครื่องตรวจ
นะครับ เอทีเค ให้กับนักเรียนโรงเรียน ใช่
ไม่งั้นเปิดเรียนไม่ได้เพราะโรงเรียนบ้านประบ้านผมผมจัดให้แล้วขอบคุณหมออ้ำอิราวัตรด้วย
ถูกต้องครับ อ่า ครับแม่ปองหล่อมากครับ
คือทนายเก่งเนี่ยนะครับเปิดหน้าเนี่ย คือบังคับให้ผมเนี่ย ไม่โกนหนวด
เพราะว่า
ครับเพื่อขาย
ผมเพราะผมจะได้หล่อ
แม่ปองแฮะ
อ๋อแล้ว
แล้วมันก็มันมันก็โกนตลอด ครับน้องคนนี้
คือคือจะได้ขายแม่ปอง hair serum เดี๋ยวเย็นนี้แม่ปอง hair serum ก็เดี๋ยวไป ซี เอฟ กันในระบบ
คุณช่วยกันซื้อให้หมดแล้วกัน
อ่า
ผมจะได้ไม่ต้องไว้
จะได้คนมาซะดี
แต่ว่าเอาตรงๆผมเป็นคนหนวดขึ้นเร็วอยู่แล้วแถมได้แม่ปองแฮร์เซรั่มมาอีกก็ยิ่งขึ้นแบบเยอะอีก
ครับ ใช่
อย่าเพิ่งเชื่อผม
ใช่แล้ว
ซื้อมาลองใช้
ใช่ครับ
เก้าร้อยเก้าสิบบาท
ถูกต้องครับ
ขวดเดียวไม่ขายให้สองขวด
ไม่ขายให้สองขวด
แถมแชมพูไปหลังจากคุณนั่นแล้วคุณต้องมีแชมพู
แชมพู
เดี๋ยวเย็นนี้ฟังเต็มๆ สิบเปอร์เซ็นต์
ถูกต้อง
จากทุกยอดขายนะกำไรนะ
ทุกยอดขายครับ ใช่แล้ว
เอ ที เค
เอ ที เค
เครื่องตรวจเรื่องเกี่ยวกับโควิด
ใช่ครับ
ให้กับโรงเรียนอยู่ที่งบ
ดูที่งบ
ได้เยอะอาจจะทั้งประเทศ
ลง ใช่ครับ
ได้ มากกะครึ่งประเทศ
อ่าฮะ
ได้น้อยก็สองโรงเรียน
<laughs> นะเริ่มมาแล้วนะครับ
อ่ะ วันนี้วันเด็กครับเราก็ต้องมีมุกเด็กๆให้ฟังกัน
ครับผมครับ อ่าฮะ
เวลาคุยกับเด็กอนุบาลนะครับอย่ามีเอ่ยกับเขา
ทำยังไงครับอาจารย์ครับ เพราะว่า
ถ้ามีเอ่ยเมื่อไหร่เสร็จเลย
ยังไง
พอเราไปเจอเด็กเนาะเราไปบรรยายที่โรงเรียนตอนนั้นเราเป็นพระเนาะไปถามเด็กห้องน้ำอยู่ไหนเอ่ยเด็กทำหน้าเหมือนหมาสงสัยแล้วตอบยอมค่ะ
ครับ ครับ <laughs> อ๋อ
งงไหมเพราะเด็กเนี่ยอะไรเอ่ยสี่ตีนเดินมาหลังคามุงกระเบื้องเตา
อ๋อเตา
เด็กจะจำ keyword คำว่าเอ่ย
เอ่ยนะฮะ
ถ้ามีคำว่าเอ่ยมาไหนคือการทายคำถามพอเราไปถามห้องน้ำอยู่ไหนเอ่ย
ครับ ไม่รู้ค่ะ <laughs> ก็ยอมครับ
ยอมค่ะ ยอมทำไมเนี่ยอ๋อห้องน้ำ
อ่า
เอาห้องน้ำใหม่หรือห้องน้ำเก่าดีคะห้องน้ำใหม่สิสะอาดดี
อืม ครับ
ภาษาอีสานเอิ่นขี่แซบแซบ
อ่าฮะ
แปลว่ามันขับถ่ายสะอาดสะอ้าน
ครับ
ห้องน้ำใหม่แล้วกันขอโทษด้วยค่ะห้องน้ำใหม่ยังไม่ได้สร้างค่ะ
<laughs>
เฮ้ยตายแล้วเลยพูดมาทำไมเนี่ยอย่าล้อกันเล่นสิลูกเรื่องแบบนี้ก็ไม่ล้อกันเล่นงั้นเอาห้องน้ำเก่าแล้วกันก็ได้ครับห้องน้ำเก่าทุบไปเมื่อวานนี้ค่ะ
เด็ก <laughs> แล้ว
เข้าใจคำว่าเด็กนรกเลยอ่ะวันนี้วันเด็กนะลูกหนูต้องเป็นเด็กเทวดานางฟ้าเรียกว่าไม้สวนอังกฤษอ่ะที่มีเทวดานางฟ้ามีปีก
เออคิวปิดเอออีก
น่ารักน่ารักยืนฉี่ก็ยังน่ารักเลยเออพูดถึงยืนฉี่ไปเบลเยียม
ยังไงครับอาจารย์ครับ
ตุ๊กตารูปปั้นที่เด็กยืนฉี่ครับ
ครับ
มีตัวตนอยู่จริงก็คือเกิดไฟไหม้
จริงเหรอครับ เด็กก็เลยฉี่ไปรถเพื่อ
ผมจำชื่อเมืองไม่ได้ อ่าที่เบลเยียมครับมันไหม้ที่เมืองนั้นนะครับ
ครับ ครับ
คุณเดินไปดูได้เลยครับ คนจะเอามือไปลูบหำน้อยเขาครับจนเลี่ยมมุ่มๆเลยครับ
<laughs> ครับ
เด็กคนนี้ก็เลยมาฉี่เพื่อดับไฟช่วยชาวบ้าน
ดับไฟ
คนก็เลยเห็นแบบเฮ้ยเด็กตัวเล็กๆยังยังมาฉี่ดับไฟอ่ะ
อ๋อทุกคนก็เลยฉี่พร้อมกัน
นั่นเนี่ยมุกนี้ต้องมาไม่ครับเขาก็น้ำดับเหมือนเดิมผมก็เล่นมุกนี้อยู่ตอนนั้น
<laughs>
ก็เล่นได้ทนายเก่งก็ไปได้
ไม่นะ
เขาเลยปั้นรูปปั้นเด็กคนนี้ไว้
ครับ
เชื่อไหมครับกลายเป็นสัญลักษณ์
อืม
ไม่ว่าจะเป็นร้านกาแฟร้านอาหารสัญลักษณ์ของเมือง
คือเด็กยืนฉี่
แค่เด็กที่มีน้ำใจเห็นผู้หลักผู้ใหญ่ ใช้น้ำดับไฟท
ก็อ่าครับ
ี่ไหม้บ้านที่ไหม้ชุมชนของเขาเขาแค่ยืนฉี่รถกลายเป็นสัญลักษณ์
นี่
ไปทั่วโลกเลยถ้าคุณคุณไปเบลเยียมคุณต้องไปเมืองนี้
สุดยอดเลยครับ ครับ
มีร้านช็อกโกแลตร้านหนึ่งไม่มีใครเข้าเลย
เพราะว่าอะไรครับ
ไม่รู้สิก็ไม่มีใครเข้า
<laughs> ว่าจะเป็นหมู
ไม่มี
มีมุกอะไรด้วย
เอาใหม่ก็ได้หาสี่สามสองหนึ่งมีร้านช็อกโกแลตร้านหนึ่งไม่มีใครเข้าเลยครับ
โอเค้ ได้ครับ ทำไมครับ
เขาล็อกครับ ซ่อมกันตรงนี้เลยใช้ได้
นะฮะ
นะครับเขาล็อกครับ
โบบะกันนะ
คือไม่ใช่เพราะเบลเยียมหรอกเมืองไทยเหมือนกันร้านไหนไม่มีคนคือไม่มีคน
ก็ไม่มีเลย
ร้านอาหารไหนที่รถจอดสองสามคัน
ก็จะ
จริงๆแล้วก็คือรถเจ้าของร้าน
ครับ
ลูกน้อง
และ
แล้วก็เพื่อนเจ้าของร้านที่มาคุยด้วยไอ้คนมากินนึกว่าเฮ้ย
ก็จะแบบว่า ครับ อร่อย
คนเยอะ
ใช่ครับ
จอดได้เลย หรือคุณตันอิชิตัน
อ่าฮะ
ถอดรองเท้าไว้หน้าร้านเขาเคยมีแบบพรีเวดดิ้งพวกชุดเจ้าบ่าวเจ้าสาว
นี่ ครับ
เขาจะถอดรองเท้าไว้หน้าร้านลูกหลานก็เลยมาร้านอ่ะถอดรองเท้าไว้คนเห็นรองเท้าเยอะแขกเยอะเว้ยเข้า
ครับ เพราะอะไร ให้ดูเยอะไหม ร้านนี้อร่อยแน่นอนเพราะแขกเยอะรองเท้าเยอะ
ครับหรือว่าเครื่องดื่มชูกำลังยี่ห้อหนึ่ง
ครับ
นะเอ่ยก็ได้ไปบรรยายเขาบ่อยกระทิงแดงเมืองไทยอาจจะอันดับสาม
อ่า
นะรองจาก เอ็ม ร้อยแล้วก็คาราบาวแดงแต่เมืองนอกยังไงก็เรดบูล
ครับ อือหือ
เขาเรียกว่าการขยะ การตลาดถังขยะ
ครับ
ทุกครั้งที่เขาจะเอาอะไรไปทิ้งเนี่ยสมมติดื่มกาแฟแก้วนี้เสร็จจะเอาไปทิ้งปุ๊บเจอกระป๋องเรดบูลเต็มเลย
ครับ
แต่ไม่ได้เกิดจากการดื่มครับช่วงแรกอ่ะเกิดจากการที่เขาเอาขยะ
อืม
แล้วก็เอาไปทิ้งใส่ถังขยะพอคนจะทิ้งพอคนจะทิ้งถังขยะเฮ้ย
อ๋อแอบไปทิ้งทิ้งไว้เพื่อให้รู้ว่า เฮ้ยมันคืออะไร
เรดบูลเต็มเลย ซื้อใหญ่เลยทีเนี้ยตอนหลังไม่ต้องเอาไปทิ้งละ
เออ ครับ
คนซื้อเองกินเอง
ฉะนั้นแม่ปองแฮร์เซรั่มเราก็จะอยู่เต็มถังขยะ
เป็นการตลาดถังขยะจะบ้าได้ไงไม่ต้องไปเรียนแบบเขาหรอก
เอาละ
คือเราคุยกันหนึ่งวัน แต่งเนื้อปรับปรุงเนื้อหนึ่งวัน
ครับ
ทำดนตรีแล้วก็อัดเสียงเลยหนึ่งวัน
ใช่
สามไม่เกินสี่วัน
ครับ
อ่าจริงๆมันไม่ถึงสี่อ่ะเราเลยนับสาม นะสี่มันจะเป็นเหมือนซีซีด้วยตายตายอะไรเงี้ย
อืมอืม
เราเลยนับสามวันแล้วกัน
ครับ
นะแล้วผมก็เพิ่งจะจำเนื้อได้แถมพอจะไปร้องอาจารย์ประจักษ์ชัยเปลี่ยนเนื้ออีกนะฮะเช่น
<laughs>
ถึงแม้นสภาพบ่ใด
ครับ
ถึงแม้นสภาพบ่ใดคิดอยากมีไผขอให้ได้คู่อันเนี้ยเนื้อใหม่นะฮะ
อ่าฮะ
ผมท่องมาอีกอันหนึ่งซึ่งผมไม่จำละ
ครับ
เดี๋ยวมันจะมาตีกันในหัว
<laughs>
ให้ให้มีคนมาตัดมาจึงให้มีแต่คนมาตัดมาจึงมาตัดมาจึงไหนแม่ผมเลยลืมเลยผมไปร้องเนี่ย
ยืน อ่าฮะ
มีคนมาตัดมาจึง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 ยืนหนึ่งกระแมนทุกทาง
ครับ ครับ
อ่าอ่าอยากเป็นทุกอย่างเป็นดังใจ
ใจ
คิดหวังคิดหวังทุกอย่างเป็นดังใจนี่เนี่ยเนื้อเนื้อนี่ก็เปลี่ยนคือผมท่องอันนี้มาประมาณ
แก้
สามสี่ ชั่วโมง แต่พอจะร้องก็เนี่ยคิดหวังทุกอย่างเป็นอย่างตั้งใจอยากได้อะไรขอให้สมปองให้สุขสมใจเด้อพี่น้องนี่ก็เนื้อใหม่นะ
ครับ เนื้อใหม่
ก่อนจะร้องประมาณห้าวิ
ครับ
จู่ๆอาจารย์ประจักษ์ชัยก็คิดมา
<laughs>
ให้สุขสมใจเด้อพี่น้องให้สุขสมปองแกอยากให้สุขมากๆให้สุขสมปองสุขแนวเด้อ
ซุป
อ ผมอะไม่ได้เป็นหมอลำเออไม่เป็น
ครับ
ก็ทำได้เออเออเออสุดท้ายแกบอกเผื่อมีปาฏิหาริย์
อ่า
ผมก็เลยเอ้าผมมั่วไปเลย ให้สุขสมปอง
ได้
สู่แนวเด้อเออ คืออาจารย์ท่านนั้นก็บอกว่าให้มีห้าชั้นผมเลยทำมือเลยเด้อ
สรุปว่า
ก็ได้
ได้
ได้เฉย ฉันผมยังอยากบอกว่าเด็กๆผมไม่ได้เป็นนักร้อง
ครับ
มีความอยากเป็นเป็นแล้วกับอยากเป็นคนละอย่างกัน
ครับ ครับ
แต่เราเป็นได้
ใช่
อยากก่อนแล้วคุณจะเป็น
ใช่ครับ
นะครับงั้นก็
เด็กๆทุกคนที่มีความฝันไม่ว่าจะเป็นอะไร ไม่ว่าอยากจะเป็นอะไรนะครับ ในวันนี้ก็
ยังมีคนงงอยู่นะครับว่าแม่ปองประกาศผลออดิชั่นค่ายเพลงแล้ววันไหน
อ๋อ
เออประกาศตั้งแต่วันนั้นแหละครับรับทุกคน คนเสียงดีเสียงเพราะเสียงพระประธานไม่ต้องปั้นให้ยุ่งยากนะครับแค่ไอใส่ไมค์ก็ดังนะ
ครับ ใช่
เสียงธรรมดาทั่วไปเสียงอาจจะไม่เท่ไม่ใส
ครับ ครับ
แม้กระทั่งเพี้ยนเราจะปั้นปั้นไม่สำเร็จดันได้เป็นพิธีกร
ครับ
ดี เจ วี เจ ขายออนไลน์มีโอกาสเป็นดาราด้วย
ครับ
ให้มันพูดในหนังมันก็จะเพี้ยนใช่ไหม
ใช่แล้ว
จะไปไหน ทำอะไรเหรอ
อืม
คนอะไรเมโลดี้เพี้ยนไปหมดขนาดพูดยังเมโลดี้เพี้ยน
ขนาดพูดยังเพี้ยน
ขนาดพูดยังเพี้ยนแต่นี่แหละคือเสน่ห์ของเขา
โอเค ครับ
แล้วก็ถ้ามีงบประมาณเมื่อไหร่รถแห่เรามาแน่แล้วอาจารย์ประจักษ์ชัยเหมือนกึ่งกึ่งจะยกให้หนึ่งคัน
แน่นอน ครับ
เดี๋ยวเราเข้าไปจ่ายเขาทีหลัง
<laughs>
ก็ไม่เชิงว่ายกให้หรอก
โอเคครับ
นะครับฉะนั้นวันนี้วันเด็กนะครับก็อยากให้เด็กๆทุกคนนะฮะ
มาเด็กครับ
คุณมีจิตใจที่ใสบริสุทธิ์อยู่แล้ว
ครับ
มีความน่ารักเขาบอกว่าอยากประสบความสำเร็จให้คิดเหมือนเด็กทำเหมือนผู้ใหญ่
ครับ
เด็กมีจินตนาการเยอะ
ครับ
หนัง มนุษย์ต่างดาวเรื่อง อี ที ก็เกิดจากการที่เขานอนหลับอยู่
ครับ
หลับอยู่นะอย่าลืมนะหลับอยู่แล้วเขาก็ฝันถึง
อือฮึ
อี ที ฮะ
ครับ
แล้วเขาก็ตื่นขึ้นมาแล้วเขาก็เขียนพล็อตเรื่องเลย
ครับ
ก็กลายเป็นหนัง อี ที ให้เราได้ดู
ครับ
เขาเกิดตอนหลับฉะนั้นแล้วคิดเหมือนเด็กข้อเสียของเด็กคือคิดแล้วเขาไม่ได้ทำเพราะเขายังเด็กอยู่ไม่มีงบประมาณไม่มีประสบการณ์
ครับ ครับ
ผู้ใหญ่ข้อดีก็คือลงมือทำแต่ข้อเสียคือติดกรอบอันนั้นไม่ได้อันนี้มีเดอันนี้ไม่ได้ไม่ได้ฉะนั้นเขาบอกให้คิดเหมือนเด็กคือจินตนาการเยอะเพราะจินตนาการสำคัญกว่าความรู้
ลงมือทำ คิด ไม่อ่าฮะ ครับ ครับ
มีพลังกว่าความรู้
ครับ
คิดเหมือนเด็กทำเหมือนผู้ใหญ่ผมอาจจะมีความคิดเหมือนเด็กๆบางอย่าง
ครับ ครับ
ซึ่งบางทีต้องผ่านการกลั่นกรองจากทนายเก่งจากทีมงาน
อือฮึ
นะ แต่ผมมีความเป็นผู้ใหญ่ที่จะลงมือทำแล้วผมอยากทำจริงๆผมอาจจะมีอารมณ์ศิลปะผมจะไม่คุยธุรกิจอะไรต่างๆเยอะผมจะให้ทนายเก่งให้ทีมงานผมคุยนะฮะฉะนั้นทุกผู้ประกอบการทุกท่านที่จะมาร่วมงานกันก็อยากให้เข้าใจทนายเก่งที่จะทำให้มั่นคงยั่งยืนสืบต่อกันไป
ครับ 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 ครับ
และเมื่อถึงจุดที่เราพึ่งพาตัวเองได้และให้คนอื่นพึ่งพาได้
ครับ
การมาช่วยคนไทย สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
อืมนี่
นี้ขอบคุณจริงๆแล้วก็ขอบคุณที่
โอเคครับ
support ผม protect ผมเตือนผมบอกผม
ครับ
ผมไม่ทำให้ผิดหวังครับหลายอย่างที่มันเกิดขึ้น
ครับ
ผมไม่ได้แก้ตัวแต่บางทีมันไม่ใช่ไม่ใช่ความผิดของผมเลยแต่ก็ไม่ได้ไปโทษไปโทษใครหรอกแต่ว่าภาพที่ออก
ครับ ครับเราจะแก้ไข
แต่ถ้าภาพออกไปเป็นผมก็ผมก็ขอรับผิดชอบไว้แล้วก็ขอโทษขออภัย
ใช่ครับ ครับ
แล้วจะไม่ให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นอีกไม่ให้เกิดนะครับถึงผมอยากให้เกิดคนเหล่านี้ก็ไม่ให้เกิดนะครับผม
ใช่ครับ <laughs> เกิดแน่นอนนะครับ
ทีมงานผมตอนนี้ไม่ได้นะครับผมไม่ได้เลยไม่ต้องดุผมนะครับทีมงานดุผมไปก่อนแล้วนะครับแต่ดุก็ได้นะครับ
ครับ <laughs> ครับผมครับ
ก็ ขอโทษแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามกันไปให้ถึงสี่ล้านห้าล้านสิบล้านภายในเดือนนี้ดีไหม
ครับผม
แชร์ลงกลุ่มนั่นแชร์ลงกลุ่มแชร์ไปมีเพื่อนที่ไหนแชร์ไปแชร์จนเขารำคาญเลย
ใช่แล้ว ครับ
แต่รับรองว่าสิ่งที่คุณทำไปไม่สูญเปล่าครับ
ครับผม
จะต้องกลับคืนสู่สังคมโรงบ้านวัดโรงเรียน
ครับ
ที่ผมตั้งใจจะต้องได้ช่วยอย่างแน่นอนสุขสันต์วันเด็กมีความสุขมาเป็นเด็กกลับมาเป็นเด็กที่จิตใจใสบริสุทธิ์อีกครั้งจากแม่ปองและทนายเก่งนะครั
สวัสดีครับ
บ